สวัสดีครับทุกคนมุกจักรรัตน์จาก Me and Around นะครับ และคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว Fantasy Springs กันนะครับทุกคนกับเทคนิคการเก็บ สี่ เครื่องเล่นใหม่ให้ครบภายในวันเดียวนะครับ โดยไม่ได้ใช้พาสปอร์ตด้วยนะทุกคน สี่เครื่องเล่นใหม่ก็จะมี Tinkerbell Peter Pan นะครับ แล้วก็เอ่อ Frozen กับ Rapunzel นะครับ ทุกคนเราเก็บครบหมดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายในวันกันว่าเริ่มมาต่อแถวตอนประมาณกี่โมง แล้วกดได้แต่ละบัตรตอนเวลาไหนบ้างนะครับลุย Standby Pass กับ Premier เนี่ยจะใช้เข้าโซนใหม่คือตัว Fantasy Springs ได้นะครับทุกคนก็คือขึ้นกับว่าเรากดอะไรทันนะครับ เหมือนมีชีวิตจริงๆอ่ะแล้วมันแสดงสีหน้าอะไรได้ มันดูเคลื่อนไหวได้จริงๆแล้วแบบว่าทั้งมิติเสียงแสงตัวละครอะไรคือแบบ ดีมากๆจริงๆแล้วคือพอบ่ายสามครึ่งเรา refresh ปุ๊บอยู่ๆรู้สึกว่าตั๋วมันเริ่มเด้ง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 แล้วคือมันขึ้นมาเยอะมากทุกคนตั้งแต่แบบแอนนาปีเตอร์แพน Rapunzel พนักงานดีมากเขาจัดให้ทุกคนนั่งคนเดียวทั้งคันไปเลยนะครับ แบบฟินๆนะทุกคน Tinkerbell ถ้าเกิดว่ามาเล่นตอนกลางคืนแล้วเขาเปิดไฟคือสวยมากจริง ๆ นะครับทุกคนแนะนำเลยว่าถ้าแบบบังเอิญเลือกเวลาได้ละกันหรือคนมีพาสปอร์ตนะ อันนี้ก็น่ารัก กล่องอันนี้สวยมาก สินค้าจำกัดคนละชิ้นเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับทุกคนบุ๊กจักรรัตน์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปโตเกียว Disney Sea กันนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปโซน Fantasy Springs ที่เป็นโซนเปิดใหม่นะครับ ก็โซนนี้เปิดมาได้ประมาณสัก สอง สัปดาห์นะครับทุกคนข้างหลังคือตัว Disney Resort Line นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาไม่ได้นานมากนะทุกคน คือเดี๋ยวจะพาไปดูก่อนละกันว่าบรรยากาศรอบๆ ตอนเวลาตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ว่าแถวมันจะยาวประมาณไหนคือเท่าที่เพื่อนเคยบอกมานะ ช่วงแบบอาทิตย์แรกอ่ะคือคนมาต่อแถวกันตั้งแต่สี่ทุ่มของอีกวันหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็บางคนก็คืออยู่กันจนแบบ เนี่ยตีสองตีสามอะไรเงี้ยคนก็คือนอนกันอยู่ที่บนถนนนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาประมาณหกถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยอาจจะต้องลุ้นหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณสองอาทิตย์แล้วตั้งแต่ เอ่อเขาเริ่มเปิดตัว Fantasy Springs มานะครับ ไปลุ้นกันว่าเราจะกดตัว ดี พี เอ Access ได้ไหมนะครับ แล้วก็เออ Premier Access เนาะแล้วก็ตัว Standby Entry นะครับ หาข้อมูลมาเยอะมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะทุกคน เพราะว่าอยากเข้ามากเลยแต่คือตัวพาสปอร์ตมันก็แพงมากใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครหาข้อมูลมาพาสปอร์ตมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ สองหมื่นบวกบวกกว่าเยนนะคือประมาณห้าพันอ่ะมันแพงมากๆเลยนะทุกคน แพงกว่าตั๋วค่าเข้าอีกนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่รอช้าแล้วเรารีบไปกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ก็กำลังรอเข้าแถวอยู่นะครับ คุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณเนี้ยเขาจะปล่อยเข้าประมาณแปดโมงสิบห้า แปดโมงครึ่งนะครับ แต่จริงๆเวลาเปิดสวนมันคือเก้าโมงนะครับ วิ่งเลยทุกคนวิ่ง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 แปดโมงยี่สิบนะครับเขาเปิดให้เข้าตอนแปดโมงสิบห้าแล้วคือทุกคนก็แบบวิ่งกันใหญ่ทุกคนเดี๋ยวขอเข้าไปก่อนโอ้ย ตอนนี้เราก็เข้ามาใน Disney Sea แล้วนะครับทุกคนเขาเริ่มเปิดให้เดินเข้าประตูมาตอนแปดโมงสิบห้านะครับก็อย่างที่บอกเวลาเข้าจริงๆมันเก้าโมงนะดังนั้นมันขึ้นกับว่าแล้วแต่วันไหนเขาใจดีเขาอาจจะเปิดให้เข้ามาก่อนนะครับก็คือพอเข้ามาแบบภาพเหตุการณ์มันตัดเร็วมากทุกคนทุกคนคือแบบวิ่ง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 กันแบบจะรีบเข้ามาสแกนเพื่อที่จะได้เริ่มใช้สิทธิ์จองนะครับก็จริงๆมันจะมีให้จองอยู่ทั้งหมดสามอันนะทุกคนคือมีสี่สิบปีนะสี่สิบปี anniversary อันนั้นเป็นของฟรีนะครับแล้วก็มี standby pass อันนี้ฟรีเหมือนกันกับอีกอันหนึ่งคือเสียเงินคือ DPA Access หรือตัว Premier นะครับก็ ตัว Standby Pass กับ Premier เนี่ยจะใช้เข้าโซนใหม่คือตัว Fantasy Spring ได้นะครับทุกคนก็คือขึ้นกับว่าเรากดอะไรทันนะครับก็ใช้เวลากดแบบภายในห้านาทีอะแป๊บเดียวตั๋วมันหมดเลยนะครับทุกคนทั้งตัว Standby Pass เอ่ย DPA Access ในเครื่องเล่นดังๆสามตัวนะครับก็จะมี Peter Pan แล้วก็ Rapunzel กับตัวเอ่อ Frozen นะครับของตัว Peter Pan จริงๆมันมีหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนถ้าใครแบบขยัน refresh refresh หน่อยก็กดพอทันอยู่นะครับ ก็เรากดมาได้เป็นตัว Frozen นะของตัว Standby Pass นะครับแล้วก็ Peter Pan แต่เดี๋ยวครบรอบทุกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยตัว DPA Access มันจะกดได้ใหม่แล้วก็ไปเล่นตัว Rapunzel ได้นะครับถ้าเกิดว่าบังเอิญโชคดีเจอนะครับทุกคนก็ขยันขยันกดได้นะครับทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะไปเล่นเครื่องเล่นแรกกันนะครับทุกคนคือตัว Soaring นะครับเป็นอีกเครื่องเล่นที่ดังมากๆของ Disney Sea นะเครื่องเล่นอันนี้มันมีอยู่ที่ Disney World ที่ Orlando ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นที่บุ๊กชอบมากๆเพราะว่ามันจะพาเรานั่งเป็นแบบ เหมือนขี่เครื่องบินขึ้นไปนะครับแล้วก็พาไปชมรอบโลกนะครับทุกคนคือหลักๆเลยมันจะต่างกันที่ตรงสุดท้ายนะครับตอนที่ว่ามันจบแล้วอ่ะไม่อยาก spoil เท่าไหร่แต่เป็นว่ามันจะพากลับมาสวนสนุกที่เราอยู่นะครับก็จะเป็นวิวของแต่ละสวนสนุกที่ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันเพราะเราคงไม่ได้ถ่ายในเครื่องเล่นมากเพราะว่าบางอันเขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับทุกคนไปกัน เราก็เสร็จจาก Soaring แล้วนะครับสนุกมากทุกคนใช้เวลารอคิวประมาณเจ็ดสิบนาทีได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเครื่องเล่นต่อไปเลยคือ Tower of Terror อันนี้ก็เป็นอันดังของดิสนีย์เหมือนกันนะครับอยู่ข้างหลังตรงนี้
私の忠告を
เรียบร้อย Toy Story อันนี้คุ้มมากเล่นแบบเล่นนานอ่ะประมาณแบบ สิบยี่สิบ นาทีนะครับทุกคนแล้วคือเราโชคดีมากเพราะว่าเราเช็คในแอปนะดังนั้นอย่าลืมโหลดแอปโตเกียวดิสนีย์มานะครับมันจะบอกไว้เวลาว่าเครื่องเล่นไหนมันรอนานเท่าไหร่อันนี้คือเราเช็คแล้วแบบบังเอิญมันเพิ่งเปิดซ่อมเสร็จนะทุกคนตอนแรกมันปิดอยู่นะครับพอเปิดปุ๊บมันรอแค่สิบห้านาทีเราได้เล่นเลยนะครับ ฟินอะไม่ได้รอนานด้วยไม่ได้ซื้อไม่ได้จ่ายตังค์อันนี้สนุกทุกคนมันจะเป็นแบบเก็บแต้มนะครับก็เป็นตัวปืนนะนี่นะที่เรายิงอยู่นะครับแล้วก็ เล่นทำแต้มสะสมแล้วก็มาแข่งกันนะครับทุกคนแล้วคือมันจะมีแบบเดี๋ยวตรงนั้นแต้มห้าร้อยแต้มพันหนึ่งก็ต้องแบบมองๆแล้วก็ยิงยิงใครแม่นๆหน่อยบางคนเขาก็แต้มขึ้นไปหลายแสนนะครับ สนุก ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ ผ่านมาได้ครึ่งวันแล้วนะทุกคนคือเราเข้าไปกด Standby Pass ได้สองครั้งนะครับ ก็ครั้งแรกตั้งแต่เอลซ่าตอนเข้ามา แล้วก็หลังจากนั้นก็อีกสองชั่วโมงเข้าไป refresh refresh เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะมีแบบปีเตอร์แพนหลุดออกมาเยอะมากนะครับ อันที่คิดว่าแบบน่าจะทำให้ทุกคนเข้าไปใน Fantasy Springs ได้นี่คือคงเป็นปีเตอร์แพนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครขยันกดหน่อยอ่ะได้อยู่แล้วนะ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ลาพันเซลเลย ตั้งแต่มันแบบเปิด park มาแล้วพอมันหมดไปมันก็ไม่มีแล้วนะครับลาพันเซล ไม่รู้จะได้เข้าไหมวันนี้จะพยายาม refresh ต่อไปนะทุกคน ก็ที่ไปนั่งต่อคิวแล้วก็เล่นมาได้ก็คือมี สาม อันนะครับ ก็มี Soarin' ที่ไปตั้งแต่ตอน park เปิดเลยระหว่างนั่งรอกด refresh ก็รอคิวไปเรื่อยนะครับ ก็ไม่ได้นานมากชั่วโมงหนึ่ง refresh refresh ไปก็ โอเคเพลินๆดีนะครับ แล้วก็มี Toy Story Mania แล้วก็ตัวนั่นนะตัว Tower ตัวที่เราไปเล่นมาตัวนี้ก็จะเป็นแบบนั่งเป็นเก้าอี้หลายๆเก้าอี้แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะพาขึ้นไปสูงๆแล้วก็ตกวูบลงมา อันนี้ก็เป็นอันที่คนที่เล่นเครื่องเล่น Disney น่าจะชอบกัน แล้วก็เล่นกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอตัดภาพเข้าไปใน Fantasy Springs เลยดีกว่า เพราะว่าเครื่องเล่นอื่นๆก็ทุกคนแบบไม่น่าจะ ได้เล่นอะไรเท่าไหร่นะครับ มันเป็นของเด็กๆนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูใน Fantasy Springs กัน อันแรกที่เราจะได้เล่นก็คือเอลซ่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราสามารถเข้า Fantasy Springs ได้อย่างเป็นทางการนะครับทุกคนกับเครื่องเล่นเอลซ่าที่เราจองไว้นะครับ คือเครื่องนี้เขาบอกว่าเป็นแบบหนึ่งในเครื่องเล่นที่ดีที่สุดใน Disney Sea โตเกียวเลยนะครับของตัวเอลซ่านะทุกคนดีกว่าที่อเมริกาแล้วก็หลาย ๆ ที่อีกคือ เราเคยไปเล่นที่อเมริกามาแล้ว แต่ของที่นี่มันจะมีความแบบเป็นโมเดลเป็นหุ่นขยับได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ถ้าเกิดว่าถ่ายได้ก็จะถ่ายมาฝากนะครับทุกคน แต่คือจะบอกว่าน้อยมาก เพราะว่าเรายังจองลาพันเซลไม่ได้เลยที่แอบอยากเล่นลาพันเซลที่สุดด้วยนะครับ ดันได้เอลซ่าที่เขาบอกกันว่าจองยากที่สุดแทนนะทุกคน แล้วก็ได้ปีเตอร์แพนสองครั้ง เดี๋ยวเราได้รอบหนึ่งตอนประมาณห้าโมงแล้วก็ได้อีกรอบหนึ่งตอนทุ่มหนึ่งนะครับ เล่นปีเตอร์แพนกันให้แบบเบื่อไปเลยทุกคน <laughs> ดูดีแบบถุงใต้ตาบวมหมดแล้ว คือกดตั้งแต่แปดโมงจนตอนนี้ประมาณบ่ายโมงเกือบห้าชั่วโมงทุกคน refresh refresh ไปเรื่อยมันไม่เห็นจะมีหลุดออกมาเลย ใครแกล้งเรา โอเค ผ่านเข้ามาข้างในได้แล้วนะครับ คือสวยมาก ตั้งแต่การตกแต่งตอนแบบก่อนเข้าประตูอะทุกคนมันจะมีน้ำตกมีรูปปั้นของตัวละครเอ่อสี่เครื่องเล่นนะครับ มี Tinkerbell มีปีเตอร์แพนแล้วก็มีพวกเอลซ่าแอนนาแล้วก็ Rapunzel นะครับ เข้ามาก็คือจะเจอกับนี่หอคอยของ Rapunzel อันแรกเลยนะทุกคนเขาก็จะมายืนร้องเพลงอยู่ถ้าใครแบบไม่ได้เล่นก็ยืนดูข้างนอกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรือก็จะแบบผ่านเข้าไปอะไรเงี้ยคือ ยังรอลุ้นอยู่ว่าเราจะกดได้นะครับทุกคนแต่เดี๋ยวเราไปต่อแถวเครื่องเล่นเอลซ่ากันก่อนนะครับ Frozen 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 ทำดีแบบดีมากโคตรดีทุกคนบอกเลยว่าอันที่แบบต้องกดให้จริงๆแบบที่เขาพูดกันเลยคือตัวเอ่อ Frozen world นะครับ เพราะว่าหุ่นเขาแบบละเอียดแบบละเอียดจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบขยับได้เหมือนแบบว่าหุ่นกองแกงนะคือแบบเหมือนมีชีวิตจริงๆอ่ะแล้วมันแสดงสีหน้าอะไรได้มันดูเคลื่อนไหวได้จริงๆแล้วแบบว่าทั้งมิติเสียงแสงตัวละครอะไรคือแบบ ดีมากๆจริงๆอ่ะพูดเลยว่าที่อเมริกาเทียบไม่ติดนะครับ ปกติคือเป็นโปรแบบชอบอเมริกามาก แต่คือของญี่ปุ่นอันนี้คือแบบดีมากๆจริง ๆ ทุกคนเพลินมากๆ สุดยอด ก็นอกจาก สี่ โซนของ Tinkerbell Peter Pan Frozen แล้วก็ Rapunzel นะครับ จะมีอีกโซนหนึ่งคือโซน Fantasy Spring Hotel นะทุกคนอยู่ข้างในสุดเลย นี่ ข้างหลังของเรานะครับวันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่พิเศษสำหรับแขกโรงแรมนะ คือไม่สามารถพาเข้าไปดูในโรงแรมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนอนโรงแรมนี้ก็คือจะได้สิทธิ์เข้าส่วนของ Fantasy Spring ก่อนด้วย แล้วก็ได้พาสปอร์ตด้วยนะครับ อยู่ในแบบตัวแพ็กเกจเลยสามารถซื้อพาสปอร์ตเพิ่มได้นะครับ ก็ราคาพาสปอร์ตมันจะแบบแต่ละวันไม่เท่ากันประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นห้าพัน เยนอะไรประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ค่าโรงแรม Fantasy Springs ไม่มั่นใจแต่รู้สึกว่าประมาณแบบเกือบ สองแสน เยนอะไรประมาณเนี้ยห้าหมื่นกว่าบาทนะครับหรือใครจะซื้อเป็นแพ็กเกจเหมารวมเลยได้ตั๋วเข้า Disney Land Disney Sea ด้วยอะไรเงี้ยนั้นก็อาจจะตกอยู่ประมาณ สามแสน สี่แสนเยนอะไรประมาณนี้ลองไปเช็คราคาในเว็บ Official ของ Disney ได้นะครับ คือโซน Fantasy Springs มันแบบสวยแบบสวยมากจริงๆทุกคนยังไงคือถ้ามา Disney sea ต้องเข้าให้ได้นะครับตื่นนอนยังไงก็ได้อะให้มาให้ได้เนี่ยให้ดูแบบเดินถ่ายข้างหลังอะไรก็คือสวยนะครับ แล้วก็ คือถ้าเกิดว่าใครเงินถึงอ่ะเงินถึงคือบอกเลยว่าซื้อเท่านั้นพาสปอร์ตแล้วก็นอนโรงแรมใน hotel แบบ Disney อ่ะอันถูกสุดก็ได้ประมาณแบบเจ็ดแปดหมื่นเยนอะไรเงี้ยเงินถึงแล้วก็ซื้อเพิ่มอีกห้าหมื่นเยนเออสองหมื่นห้าเยนนะครับเพราะว่ามันคุ้มมากจริงทุกคนเพราะว่าเนี่ยคือบุ๊กพยายามกดตัวแบบตั๋ว เอ่อ standby pass อะไรเงี้ยทั้งวัน refresh อยู่ห้าหกชั่วโมงอ่ะมันไม่มาแล้วจริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าพลาดตอนเช้าเราพลาดเลยนะครับแล้วก็เอาไปนั่งซ้ำๆอย่างเงี้ยห้าหกรอบอะไรอ่ะคือแบบยังไงก็คุ้มทุกคนเพราะว่ามันประทับใจมากๆจริงๆนะครับ เย้ในที่สุดทุกคนทำได้แล้วเราทำได้แล้วหลังจากเรานั่งกด refresh มาทั้งวัน ก็คือตอนเมื่อกี้นะครับหลังจากแบบ refresh ทั้งวันจริงๆตั้งแต่แปดโมงจนเนี่ยบ่ายสามครึ่งทุกคนเกือบเจ็ดชั่วโมงอ่ะคิดดูดิแล้วคือพอบ่ายสามครึ่งเรา refresh ปุ๊บอยู่ๆรู้สึกว่าตั๋วมันเริ่มเด้ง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 แล้วคือมันขึ้นมาเยอะมากทุกคนตั้งแต่แบบแอนนาปีเตอร์แพน Rapunzel อะไรเงี้ยคือหมายถึงแอนนาหมายถึง Frozen นะครับก็คือทั้งสามเครื่องเล่นอ่ะมันแบบมีพื้นที่สล็อตเพิ่มขึ้นมาเยอะมากคือแนะนำว่าถ้าใครแบบตอนเช้าไม่ได้อย่าเพิ่งถอดใจนะทุกคน refresh เรื่อยๆจริงๆบางวันไม่เท่ากันบางคนเราที่อ่านมาคือแบบเขาบอกว่าประมาณเที่ยงเนี่ยมันจะเริ่มปล่อยตัวนะครับแล้วก็ของบางของเราอ่ะวันที่มาเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะมันเพิ่มเข้ามาตอนบ่ายสามครึ่งคือทั้ง standby ทั้งตัวจ่ายตังค์อย่างเงี้ยคือแบบมีครบหมดเลยแล้วคือเราก็เลยกดเลือกได้หมดนะครับถ้ากับว่าวันนี้ก็คือเราจะได้เล่น Frozen สองครั้งแล้วก็ Rapunzel ครั้งหนึ่งแล้วก็ปีเตอร์แพนสองครั้งนะครับเป็นอันนี้จะเป็นการรีวิวนะครับร้าน Look Out Cook Out นะทุกคนเป็นร้านอาหารในโซนปีเตอร์แพนนะครับ ก็ขอแวะกินอะไรนิดนึงแล้วกันนะเป็นไก่แกงกะหรี่นะครับทุกคนไก่ทอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวปีเตอร์แพนกับ Rapunzel กันก่อนเป็นการปิดท้ายนะครับ โอเคเราพร้อมแล้วสำหรับการจะไปลุยปีเตอร์แพนต่อนะครับเพราะว่ากินแล้วทุกคนก็ Lookout Cookout อย่างที่บอกคือราคามันแบบโอเคนะกินเล่นได้ประมาณเก้าร้อยเยนนะครับหรือถ้าใครแบบอยากกินจริงจังเลยอย่างเงี้ยเขาจะมีอยู่ตรงโซน Frozen อันนั้นราคาประมาณ สามสี่ พันเยนก็ราคาสูงหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศของเครื่องเล่นปีเตอร์แพนกันที่เราจะเล่นสองรอบนะครับทุกคนถึงแล้ว พอเวลาเรามานะครับเขาจะมีโซนรอธรรมดานะทุกคนกับโซน priority ก็คือโซนจ่ายตังค์นะครับคือถึงแม้ว่าจะแบบเป็นโซนธรรมดาก็ต้องมีตัวตั๋ว standby นะทุกคนคือแบบไม่ใช่ว่าเดินดุมๆเข้ามาได้นะครับ ก็อย่าลืมเตรียมเน็ตอะไรให้พร้อมเก็บ คิว อาร์ ด้วยนะเพราะมันต้องใช้ในการสแกนนะครับทุกคนเขาจะมีเป็นตู้นะครับอยู่ตรงนั้นพอเข้าไปแล้วก็ยื่นโทรศัพท์เข้าไปนะครับ
大変だ、みんな起きるんだ。
どうしたの、ピーター。
ジョンダーリングがフック船長に誘拐されたんだ。
เดี๋ยวเราไปต่อ Rapunzel กันเลยนะครับ ของปีเตอร์แพนก็เป็นนั่งเรือนะทุกคนก็คือทั้งสามอันแหละคิดว่าทั้งเอ่อ Frozen ปีเตอร์แพน Rapunzel เนี่ยก็เป็นเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเรื่องนะครับ แต่คือเขาทำดีอยู่นะ ก็ของปีเตอร์แพนเนี่ยจะเป็นสวมแว่นสามมิตินั่งในเรือ แล้วก็ไปอยู่ในเรื่องราวที่เขาแบบไปต่อสู้กับกัปตันฮุกนะครับ คือพยายามถ่ายวิดีโอมาให้แล้วแหละ เดี๋ยวใส่ insert รูปไปให้ แต่คือมันก็ดูไม่ออกทุกคน เพราะมันต้องใส่แว่นสามมิติ ไม่งั้นภาพมันก็จะซ้อนๆนะครับทุกคน ของ Rapunzel เดี๋ยวเป็นแบบผสมความเป็นตัวหุ่นยนต์ ไม่เรียกไม่รู้เรียกว่าหุ่นยนต์หรือเปล่าแล้วกันนะ มันจะดูสมจริงกว่านี้นะครับ จบเรียบร้อยทั้ง สาม เครื่องเล่นนะครับ ก็ทั้ง Frozen Rapunzel แล้วก็ Peter Pan เรียบร้อยนะครับทุกคนของ Rapunzel ก็คือสั้นแบบสั้นจริง ๆ แบบประมาณ ห้า นาทีอะไรประมาณเนี้ยจบแล้ว แต่ก็ทั้งเรื่องแล้วจริงๆแหละทุกคนแต่คือว่ามันสั้นมากจริงเพราะว่าเรือมันแบบหมุนๆมีอยู่ประมาณแค่ สี่ห้า ฉากเท่านั้นเอง แล้วก็อันข้างนอกก็ที่เป็นหอคอยก็คือสามารถเห็นจากข้างนอกได้อยู่แล้วนะครับ แต่ตรงที่เข้าไปข้างในในถ้ำอะที่มันแบบมีผมสีทองเปล่งประกายมีใช้เวทมนต์รักษา แล้วก็มีพวกเอ่อโคมลอยอะไรเนี่ยฉากนั้นก็คือเป็นฉากแบบตาตึงใจจริงๆนะทุกคน แล้วก็สวยมากๆ คือถามว่าถ้าเกิดว่า ให้เทียบราคา สองพัน เยนในการเข้าไปเล่นคุ้มไหมก็ถือว่าค่อนข้างแพงแบบ แพงมากนะครับ เพราะว่ามันแป๊บเดียวจริงๆเทียบกับตัว Frozen นะทุกคน แต่ก็ถ้าเกิดว่าแบบมันกด Standby Pass ไม่ได้จริง ๆ แล้วแบบว่ามันจะไม่ได้มีโอกาสมาเล่นแล้วอ่ะก็เราว่าก็โอเคที่จะซื้อตัว dpa Pass นะครับ ก็จริง ๆ คือเดี๋ยวยังมีต้องไปเล่น Frozen รอบ สอง ต่อ แล้วก็ Peter Pan รอบ สอง ที่เรากด Standby Pass ได้ แล้วก็ยังจะพยายามกดต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็แต่ด้วยคำว่าแบตเตอรี่มือถือมันจะหมดแล้วนะทุกคนเราก็เลยอาจจะต้องจบคลิปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง มี footage อะไรเพิ่มเติมอาจจะเอามาต่อท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย จะมีอันนี้ทุกคนที่เราจะไม่ได้เล่นนะครับ คือ Tinkerbell เดี๋ยวค่อยรอดูทีตอนประมาณสี่ครึ่งแล้วกันว่าจะกดได้ไหมนะครับ เพราะอันนี้จะต้องเป็น Standby Pass อย่างเดียวเลย มันเป็นเครื่องเล่นเด็กนะทุกคน ส่วนใหญ่จะหมดตั้งแต่ตอนแบบ park เปิดนะครับ เจ็บใจมากทุกคน เมื่อกี้คือตอนที่เราแบบว่าบอกว่าเราจะปิดคลิปที่เอลซ่าใช่ไหม Frozen นะแล้วเราก็เข้าไปนั่ง refresh เล่นๆนะครับ ตอนที่แบบรอเครื่องเล่นอยู่ มันมี Tinkerbell หลุดมาตอนห้าโมงครึ่งเป็นอันสุดท้ายที่แบบว่าเราไม่ได้เห็นเลยทั้งวันนะครับ แต่ก็แบบพอกดปุ๊บมันก็ไม่ได้อะเพราะว่าทุกคนในสวนสนุกเขาแย่งกันนะครับขนาดคนทุกคนที่แบบนั่งข้างๆกันนะทุกคนก่อนเครื่องเล่นออกก็ยัง refresh กันรัวๆนะทุกคนมันต้องแบบใช้ความพยายามมากจริง ๆ นะครับ ก็เดี๋ยวขอ recap คร่าวๆแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นให้ครบสี่เครื่องเล่นน่ะ ยังไงคือ ตัว Standby Pass เข้ามาแล้วกด Tinkerbell ก่อนนะครับ เพราะว่ามันแทบจะไม่หลุดมาเลยตลอดทั้งวันจริงๆทุกคน Strategy คือถ้าจะเล่นในครบสี่เครื่องเล่นนะเอ่อ Standby Pass เป็น Tinkerbell แล้วก็ DPA อาจจะเป็น Rapunzel ก็ได้ หรือว่าตัว Frozen ก็ได้นะครับ แต่ว่า ของ Frozen น่ะมันเป็น Standby Pass มันจะมีไปเป็นส่วนที่เดินผ่านตรงห้องโถงที่มันสวยๆ แล้วแบบว่ามันเป็นประดับแบบเหมือนได้เข้าไปอยู่ในเรื่องราว ซึ่งถ้าเดินผ่านตัว DPA ไปมันจะไม่ได้เห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็พอกดสองอันได้ใช่ไหม Tinkerbell กับอ่าสมมติว่าเป็น Rapunzel แล้วกัน refresh เรื่อยๆทุกคนประมาณแบบนั่งกดๆไปเรื่อยว่างๆอาจจะแบบช่วงบ่ายๆสายๆหน่อยเขาจะเริ่มปล่อย pass เข้ามานะครับคิดว่าทำตามนี้ยังไงได้ครบสี่เครื่องเล่นแน่นอนนะทุกคนแล้วก็ เอ่อเวลาที่ต้องมาถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยช่วงนี้จะประมาณตีห้าถึงหกโมงถ้าอยากจะเล่นให้ครบทุกเครื่องเล่นสี่อันในโซน Fantasy Springs นะครับส่วนวันหยุดใหญ่ยังไงต้องเป็นแบบตีสองตีสามแน่ๆถ้าอยากจะแบบว่าเป็นคิวแรกๆนะเพราะว่าเขามีทั้งแบบ early entry อะไรแล้วเข้ามาแป๊บเดียวไม่เกินหนึ่งนาทีอ่ะมันหมดไปหลายเอ่อหลายส่วนแล้วนะครับทุกคนแต่ก็ถ้าเกิดแค่แบบว่าเอออยากจะเก็บ ความแบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอาจจะมาให้ถึงประมาณสักเจ็ดโมงยังโอเคบุ๊กว่าเพราะว่าวันนี้บุ๊กมาประมาณแบบเจ็ดโมงอ่ะก็ได้ทุกคนก็เนี่ยนั่ง refresh ไปเรื่อยมันก็กดกดกดขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้จริงๆคือแบบแอนนาไอ Frozen อ่ะขึ้นมาหลายรอบมากนะแต่ว่าเราอยากได้ Tinkerbell แล้วตอนนี้ <laughs> ส่วนถ้าวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยอยากจะเก็บไปครบอาจจะต้องมาแบบตีห้าอยู่ดีนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันสำหรับ strategy ของเรานะครับ เดินสับมากทุกคนมันมีโชว์ไฟตอนทุ่มครึ่งที่สระน้ำตรงกลางนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโชว์พลุตอนสองทุ่มครึ่งแล้วเราต้องเดินไปเดินกลับโซน Fantasy Springs เพื่อจะเก็บให้ครบในแต่ละการจองของเรา วันนี้คือเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับโซน Fantasy Springs ประมาณแบบ ห้าหกรอบแล้วทุกคนแล้วคือแต่ละรอบนี้มันห่างกันมากนะครับเรากดได้ตัว fast pass ของแต่ละเครื่องแบบกระจายเวลากันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็เมื่อกี้คือไปดูโชว์มานะทุกคนคือโชว์ตอนทุ่มครึ่งอะมันสวยนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงมีเพลงรวมหลายตัวละครด้วยมีโชว์ตัวละครด้วยใครมีลูกหลานอะไรเงี้ยคิดว่ายังไงต้องไปเพราะว่าต้องชอบแน่ๆนะทุกคนแล้วก็เพลงเพราะโชว์สวยโชว์โอเคคุ้มค่าแก่การไปดูนะติดภารกิจอะไรก็สละเวลาไปดูนะครับทุกคนแล้วก็รีบเดินสับๆกลับไปทุกคนบอกว่าเราอุตส่าห์จอง Tinkerbell ได้นะครับเราจะไม่พลาด Tinkerbell นะครับทุกคนเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ของ Tinkerbell คิวสั้นมากนะครับทุกคนเข้ามาก็คือไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบกว่าคิวนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่กดยากที่สุดแล้วอันนี้ก็ถ้าใครอยากเล่นอย่าลืมว่ากดตั้งแต่อันแรกนะทุกคนโอกาสได้ยากมาก
人に乗ったら立ち上がったり、手や足を出したりせず、小さい子から目を離さ
ไปแล้วคือคนมันไม่เยอะเขาเลยแบบพนักงานดีมากเขาจัดให้ทุกคนนั่งคนเดียว
みんな
ทั้งคันไปเลยนะครับแบบฟินๆนะทุกคน
嬉しい。今日はチーズがお休みで困っていたの。代わりに配達。
Tinkerbell ว้าว Tinkerbell ก็เร็วมากเหมือนกันนะครับประมาณสามนาทีอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเล่นตอนกลางคืนแล้วเขาเปิดไฟคือสวยมากจริงๆนะครับทุกคนแนะนำเลยว่าถ้าแบบบังเอิญเลือกเวลาได้แล้วกันหรือคนมีพาสปอร์ตนะครับมาเล่นตอนกลางคืนไฟแบบน่ารักมากแล้วมันก็ไม่ร้อนด้วยเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกนะครับทุกคนหอ Tinkerbell มาเล่นตอนกลางวันนี้น่าจะแบบแดดเผาอะเย้เขาประกาศว่าสองทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้เหมือนแบบเมฆมันครึมๆอ่ะเขาก็เลยยกเลิกพลุไปแล้วแต่ก็เอ่อไอ้พลุ Sky Full of Color ตอนสองทุ่มครึ่งมันประมาณห้านาทีนะทุกคนไม่ได้แบบว่าใหญ่โตอะไรมากแต่ก็เสียดายแหละอย่างน้อยได้เห็นตัวโชว์ไฟกลางน้ำไปแล้วอันนั้นก็โอเคถือว่าพอกรุ้มกริ่มนะครับก็เดี๋ยวจะพาเดินโซน Fantasy Springs ปิดท้ายตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันก็สวยคนละแบบกับกลางวันเลยนะทุกคนคุ้มมากๆวันนี้คือ <laughs> อยู่ที่นี่ตั้งแต่แบบ หกเจ็ดโมงเช้ายันสามทุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นสินค้า limited นะครับ Fantasy Springs ต้องโชว์ด้วยให้เพราะว่าได้แค่คนละหนึ่งชิ้นทุกคนสวยมาก น่ารักมากเลย ของ Rapunzel มีเป็นแบบนี่เขย่าได้นะทุกคนข้างในกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นขนมเซมเบ้นะครับอันนี้ก็น่ารัก <gasps> กล่องอันนี้สวยมากคือแค่แบบกล่องอย่างเดียวจะขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนก็ซื้อเราไม่ต้องมีขนมก็ได้อะเนี่ยสวยมากสินค้าจำกัดคนละชิ้นเหมือนเดิมนะครับถ้วยชามสามโซนโอ้ยสวยมากเลยโอ้ยหนัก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  อันนี้ก็น่ารัก น่ารักไปหมดทุกอย่างเลยน่าซื้อมากผ้าขนหนูสามลายเนี่ย มี Rapunzel มีแบบ Tinkerbell มี Frozen นะครับ คือหลักสินค้าในนี้ก็จะเป็นแบบสินค้า limited สำหรับเฉพาะตัวละครในโซนนี้นะทุกคนก็เทปนี้ค่อนข้างแบบยืดมาหลายรอบแล้วบอกจะจบจะจบอันนี้จบจริง ๆ แล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย อันนี้ก็เป็นแถวแบบ priority ที่จองคิวมาของเดียนาโจนนะครับทุกคนก็เดินผ่านทุกคนไปเลยฟินมาก ตัดแบบชึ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 บไม่ต้องรอคิวเลยทุกคน อันนี้ฟรีด้วยนะครับ ก็ใช้เป็น สี่สิบ anniversary pass นะทุกคน คือโตเกียว Disney sea มันใหญ่กว่าที่คิดมากนะทุกคนครั้งสุดท้ายที่บุ๊กมาที่นี่คือแบบประมาณ แปดเก้า ขวบอะสมัยยังอยู่ประถมนะครับ แล้วคือเดินได้แบบหลายบริเวณมาก อันนี้คือบริเวณของ Into the Center of Earth นะครับ ก็เป็นภูเขาที่อยู่ตรงกลางเลยทุกคนที่แบบใครมาก็ถ่ายรูปของโตเกียว Disney sea นะครับ เครื่องเล่นนี้ก็ต่อคิวนานเหมือนกันนะ ประมาณแบบ หกสิบ นาที แปดสิบ นาทีนะครับ ระหว่างรอไปเข้า Fantasy Springs จริงๆก็ต่อคิวแต่ละอันนะก็เล่นได้เกือบครบทุกอันแล้วนะครับ รอแบบนิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับ